พวกผมคือเหล่าฝาแฝดที่จะต้องมาคิดกลยุทธ์วิธีการหนีตำรวจแบบ สองร้อย ไอ คิว ทั้งหน้าตาสีผมหรือว่าจะเป็นสไตล์การแต่งตัวก็เหมือนกันทั้งหมดเลยครับ
หมอครับหมอครับ หมอครับฉีดยาหนะครับหมอเดี๋ยวกูเดินออกเดี๋ยวกูเดินออกสักแป๊บเดี๋ยวกูอันนี้เลย
โอเคโอเค
ขอบคุณครับไปเลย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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
หมอหมอหมอครับหมอครับฉีดยาหน่อยครับหมอหมอครับฉีดยาหน่อยครับ ฉีดยาหน่อยครับโอเคครับขอบคุณมากครับ ต่อเลย เฮ้ย
หมอครับ
ค่ะ
หมอขำอะไรอ่ะ
ไม่เขาบอกจะออกเวรแล้วไง
หมอผมฉีดยาก่อนได้ไหม
ฉีดไปแล้วไม่ใช่หรอมันไม่เข้าหรอ ฉีดไปแล้วไม่ใช่หรอมันไม่เข้าหรอ
ขนาดหมอยังงงตำรวจจะไม่งงได้ยังไงเดี๋ยวพวกคุณมาดูแผนการที่ผมจะวางแผนในการเกรียนตำรวจกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเทอร่าซิตี้มีระบบ report ภายในประเทศสำหรับใครที่เจอเลื้อนเจอ bug สามารถกด report ได้เลยครับส่วนระบบฟาร์มจะเป็นงานฟาร์มแบบ auto มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับและอาวุธก็สามารถ craft ได้แล้วที่เลเบลและสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลยตอนแรกอ่ะกูเหินลงมาใช่ไหมก็ตีข้างประกบกันเลยก็ได้แล้วก็แบบเล่นสับอย่างเงี้ยสับสับไปสับมาเพื่อนเห็นปะ
โอเคได้ได้
สับเป็นเลขแปดอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราแยกแยกกันไปสมมุติว่าถ้าตำรวจมันตามมึงเอออันเนี้ยคือแผนสำเร็จแล้วก็คือเราใช้ความได้เปรียบในการแบบหน้าตาที่เราเหมือนกันเว้ยมึงมึงเห็นปะหน้าตาเราค่อนข้างเหมือนกันเอาละฮะเดี๋ยวเราจะลองทำภารกิจนี้ในการแกล้งตำรวจดูนะครับ
เออเออ
เฮ้ยมาว่ะมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมึงพร้อมสตาร์ทรอปะ
อะไร สตาร์ทอยู่สตาร์ทอยู่ที่เดิมที่เดิม
โอเค ไม่รู้ว่าจะโดนไล่กี่คันนะเดี๋ยวมาดูว่าความแรงของรถตำรวจเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนอะคือรถผมจะสู้ได้ไหมอันนี้คือรถแจกเลยนะครับทุกคน เรามีแผนการ
แจกเลยอะ
สองร้อย ไอ คิว ในการหนีตำรวจ ไปจ้าคุณตำรวจขอทางหน่อยครับ
ตอนที่เดิมนะตอนที่เดิม
โอเคกำลังไปเพื่อนเบรกบูทไป
รถตำรวจแรงปะ
ไม่รู้เหมือนกันเบรกบูทอุ้ยแรงมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงอยู่นั่นน่ะ
แรงมากกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วนะเพื่อน
โอเคโอเคโดดโดดลงมาเลยมึงไปมึงไปมึงไปขวานะกูไปซ้ายโอเคไหม
โอเคโอเค อุ้ยยางแตกเพื่อนยางแตกยางแตก
ไม่ละ โอเคมึงไปซ้ายเฮ้ยมึงไปขวาเออโอเคสวย
ตำรวจมาตามกูมันรู้มันรู้อ่าช่วยช่วยช่วยวนหน่อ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 ย
วนอยู่วนอยู่วนอยู่
ช่วยวนหน่อยเอ้ยมันรู้มันเห็นกูแล้ว
ล้อมันแตกอะดิ
โคตรแรงตำรวจแรงจริง
เดี๋ยวกูชวนให้เดี๋ยวกูชวนให้เดี๋ยวกูชวนให้
เออช่วยช่วยชนหน่อย ช่วยชนหน่อย
ชวนอยู่ชวนสวยสวยสวยไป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 
สวย สวย ไปไม่ได้โดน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 ยางจะแตกหมดแล้วยางจะแตกหมดยางจะแตกหมด
ไปไหน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปช่วยเดี๋ยวกลับไปช่วยเดี๋ยวกลับไปช่วย
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
โอเค
ช่วยชนหน่อยช่วยชนหน่อย
ชนอยู่ชนอยู่
โอเค
ตามตามหลังอยู่ตามหลังอยู่ ชนอยู่ชนอยู่
สวย ชนไปชนไปชนไป
ไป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 เฮ้ยมันมันจะไล่กูนะเฮ้ยไม่ไล่ว่ะ มันจะเอาเคสมึงให้ได้อะ
อุ้ยแตกไหมไม่แตกสวยชนไปชนไปเยี่ยม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลวดมาว่ะ หลวดมันมาช่วยสองคันเลย
มาเพิ่มเหรอมาเพิ่มเหรอ
เออมาเพิ่มสองคันเลย
โอเค เออกำลังไปกำลังไป งึดไปงึดไปงึดไป
ไปไปไปไล่ไปไล่ไปไปเลยไปเลยไปเลย กันให้กันให้
อุ๊ยติดคึกติดขอบติดขอบแตกนะเนี่ย เฮ้ยไม่แตกว่ะ
ชิบหายละ โดนมันละ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยรถรถตำรวจปิ้งไก่แล้ว
มันปิ้งไก่แล้วเหรอปิ้งไก่แล้วเหรอ
เออคันนี้ตามมึงอยู่อ่ะปิ้งไก่แล้ว
โอเคโอเคโอเค
กูสกัดหลังให้อยู่คันนี้โอเคคันนี้คันนี้น่าจะน่าจะใกล้พังละ
โอเคเพื่อน
รถมันพังรถรถตำรวจน่าจะพังนะ หลุดปะเฮ้ยหลุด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 สวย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 
หลุดเหรอหลุดเหรอคือว่าแผนนี้อาจจะไม่ work เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนจุดเพื่อหลอกตำรวจให้แนบเนียนกว่าเดิมฮะ นี่นี่นี่คือตึกนี้อ่ะมึงเห็นป้ามันจะมีบันไดขึ้นไปเว้ย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวกูจะพยายามขึ้นไปแบบให้เร็วที่สุดเว้ยคือ
อ่า
ยางอ่ะต้องทำยังไงก็ได้แบบ กูต้องพยายามไม่ให้ยางแตกเว้ยเฮ้ยปูนตรงนี้มันจกได้ปะ
เออ
เฮ้ยจกได้
จบได้จบได้
เราก็ไม่ต้องพยายามแล้วนี่คือเราอ่ะจะจะพยายามแบบตีโค้งคู่กันไปเลยอ่าตีโค้งคู่ไปเสร็จปุ๊บนี่ แล้วมาตรงนี้ใช่ไหมกูอ่ะจะอยู่คันด้านหน้ามึงจะอยู่คันด้านหลังนะ
เออ
แล้วมาตรงนี้ปุ๊บ เหินไปเลย กดหน้ารถลงสวยสวยเงี้ยทำยังไงก็ได้อะให้เรามาโผล่ตรงนี้เว้ย แล้วเราก็จะรีบขับแยกออกไปให้หมดตำรวจก็จะตามมาด้านหลังอะตำรวจมันงงแล้วมันงงแล้วว่าเออรถ
เออ โอเค
ไอ้คันที่มันขโมยปูนเนี่ยมันคันไหนวะเจอกันชั้นบนสุดใช่ไหม
ใช่ใช่ช่างบนสุดมึงมึงอย่าลืมจุดนะ
โอเค โอเคโอเคไม่รู้ว่าตำรวจคนเดิมหรือเปล่าเฮ้ยมันวอบอกมันวอบอก
ห้ามลืมนะ มึงมีดู วอวออะไรวะ
ไม่รู้ไม่ได้ยิน น่าจะเรียกเรียกกองกำลังเสริมชัวชัว
แล้วไม่ใช่ว่าแบบขับไอ้ไล่คนละคันนี้ไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่แหละ
คุณตำรวจคุณจับผิดหรือเปล่า
กูพยายามขึ้นไปอยู่นะเพื่อน
โอเคโอเค
นี่นี่กำลังขึ้นไปขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเพื่อนขึ้นมาแล้ว
โอเคไปไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
สวย สวย
ไป
สวย
ไป ไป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 
ไป ไม่รู้ว่าคันหน้าหรือคันหลัง ตำรวจมันรู้ปะตำรวจรู้ปะ
กูกูกูเบียดอยู่กูเบียดกูเบียดอยู่กูเบียดอยู่
เบียดอยู่ใช่ไหม
มาไล่มาไล่มาไล่มึงนะมาไล่มึงเพื่อนมาไล่มึงมันไม่ไล่ไล่กู
อุ้ยอุ้ยกูพลาด กูพลาดกูพลาด
หายละเดี๋ยวกูกลับไปช่วยเดี๋ยวกลับช่วย โอ้สามคันเลยเพื่อน
ฮะสามคันเลยเหรอ
สามคันสามคัน
มาไล่มึงปะ
มันไม่ได้ไล่กูกูขึ้นมาอยู่อันน่ะกูเหินมา
เอ้ากูหลุดแล้วเนี่ย
เอาเหรอเฮ้ยมันไล่กูบอลอะเฮ้ยเหมือนมันจะไล่กูมันไล่กูมันไล่กู มันไล่กูไล่กูลายกลางลายกลาง
มึงมึงมึงได้ชนตำรวจปะ
ไม่ได้ชน
มึงได้ชนมันตกหรืออะไรปะแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ชนนะ
ถ้าไม่ได้ชนอ่ะอ่าอันนี้เลย
ไม่ไม่ตอนแรก
ลงรถแล้ว
เฮ้ยรอรอนี่ก่อนรอเกมแล้วค่อยคุย
ไม่ต้องรอเกมมันมันจะหาว่ามึงหลบหนีทำไมอะดิ แบบมึงยางแตกปุ๊บแบบขับขับธรรมดาเลย
ได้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 
เออจอดอยู่เฉยๆแล้วก็ควักมือถือก็ได้ ฮัลโหลไอลินอะไรเงี้ย
เออเออ
อยู่ไหนให้เราไปรับเปล่านี่ แบบมั่วๆเลยทรงมั่วเลย
ฮัลโหลเพื่อนว่าไงเอ้า ตอตอรอยิงยางผมทำไมครับเนี่ยเหรอครับวันนี้ยิงยางผมทำไมเลย ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับคุณเป็นผู้ต้องสงสัยอ่ะ
ได้ครับได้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  มันมันค้นตัวกูมันค้นตัวกู <laughs> มันค้นตัวกูมันค้นตัวกู
ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวผมซ่อมรถให้นะครับ
เอาละ อ๋อได้ครับได้ได้ <laughs> มันเข้าใจ <laughs> เฮ้ยได้ได้เหี้ยอันนี้ก็ได้เพื่อน
มันมันว่าไงนะ
มันมันบอกขอค้นตัวหน่อยนะแล้วมันก็บอกค้นตัวอ๋อไม่มีอะไรครับเดี๋ยวผมซ่อมรถให้นะ
<laughs> ใช่เหรอ
เออมันซ่อมรถให้กูอยู่น่ะ
<laughs>
สายสายสาย
โดนกูหลอกน้อยผมคิดว่าแผนนี้ใช้งานได้อย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะลองเอาไปหนีตำรวจอีกครั้งหนึ่งกันดูครับเออตรงนี้แหละเห็นว่ามันมันจะมีเนินค่อนข้างเยอะสำหรับเบรกบูทใช่ปะ
เออ
กูอ่ะก็จะให้มึงสตาร์ทตรงนี้แหละแล้วกูจะเลี้ยวมาเลี้ยวมาเสร็จปุ๊บอ่ะให้มึงจอดรถไว้ตรงนี้นะคือมึงเลี้ยวมาปุ๊บเราขับออกไปพร้อมกันเลยแล้วเราเบรกบูทเบรกบูทไปปุ๊บคือทุกอย่างของเราอ่ะจะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นท่าทางการแต่งตัวอะไรใช่ปะ เราเบรกบูทไปปุ๊บถ้าตำรวจมันทำไม่เป็นอ่ะคือคือมันมันงงอยู่แล้วเว้ย
เออ ดูดิกูแซงมึงแล้วน่ะกูสองสองสองแปดสองเก้า
เนี่ย ดูดิคือมันอันนี้อยู่แล้วเว้ยถ้าตำรวจมันเบรกบูทไม่เป็นอ่ะคือตรงนี้มันต้องใช้ฝีมือในการเบรกบูทด้วยอ่ะคือเอารอบนี้ไหมคือมึงอ่ะเบรกบูทช่ำกว่ากูเว้ย
เออสอง เฮ้ย
กูให้มึงไปจกปูนเดี๋ยวกูรอสตาร์ไปเองนะฮะซึ่งในตอนนี้เดี๋ยวผมจะเงียบนะแล้วก็ให้ไอคน
จบละ
entertain คลิปคนเดียวนะครับ
ก็บ้าละมึงก็ตัก entertain ดิเฮ้ย
คือผมจะรอแล้วก็มึงพูดเลยแบบหนีตำรวจชึบชับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือตอนนี้ผมจะรอตอนที่มึงมาหากูแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปพร้อมกันอ่ะ
โอเคได้
entertain เลยเต็มที่เต็มที่เพื่อน
โอเคครับตอนนี้ก็เฮ้ยอุ้ยหล่นมาหล่นมาหล่นมา หล่นมาแล้วหล่นมาแล้วกูได้ยินเสียงเสียงแล้วเฮ้ยหล่นมาหล่นมาคันนึงคันนึง สวยสวยมาคันนึง <laughs> กูจะบอกว่ากูจะไปแล้วกูจะไปแล้วกูจะไปแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมีตำรวจดักด้านล่างอ่ะคันนึงว่ะเพื่อน
รออยู่ เออรีบๆมาเพื่อน
โอเคได้
รออยู่ ของแบบนี้ต้องใช้ฝีมือในการถ่ายทำ
เฮ้ยตำรวจสองคันเลยมาดักกู
รีบเลยรีบเลย ตอนนี้มันรู้เชิงเราแล้วเว้ย
มาแล้ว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 กูมาแล้วนะเห็นกูปะ ออกไปเลยออกไปเลย
นี่นี่นี่ ออกไป โอเค ระวังยางแตกระวังยางแตกเบรกบูทเลย
โอเคโอเค พยายามเบรกบูทอยู่ เบรกบูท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 กูกูพุ่งกูพุ่งกูพุ่งจัด
สวยพุ่ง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 
พุ่งจัดกูพุ่งจัดอุ้ยตำรวจมันอุ้ยตำรวจมันก็แรงเหมือนกันไอ้เหี้ยเบรกบูทเป็นมั้ยน่ะตำรวจอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยยางแตกยางแตกยางแตก
กูตามอยู่กูตามอยู่สองร้อยหกโอ๊ยไม่ได้ว่ะ คือกูต้องออกตัวก่อนก่อนที่มึงจะถึงเว้ย
อุ้ยยางแตกยางแตก เออไอ้เหี้ยยางแตกว่ะเพื่อนช่วยกูด้วย
เทรดได้ปะเทรดได้ปะ
มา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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ยยางแตกสองสองยาง
เอ่อออก
แตกแตกสามแตกสามยางแล้วครับ
ออกจากบริเวณนี้ด้วยครับ
ซ่อมได้ไหม โอเคครับ
ได้ครับเพื่อนวิ่งขึ้นมาเลย
อำเภอนา
วิ่งขึ้นมานะ
คุณตำรวจมีอันนี้ไหม
ออกด้วยครับออกด้วยครับ
มีมีมีกล่องซ่อมไหมครับคุณตำรวจ
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
ไปไป
<laughs> อุ้ยอุ้ย
ยางแตก
เฮียแม่งชนเลยเหรอเฮียแม่งชนเลยเหรอ
เออมันชนเลย เฮ้ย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 เอาเอา เอาตำรวจชนไหมอะ
ไอ้เหี้ยแม่งชนเลยเหรอ
เอาคุณตำรวจชนเลยเหรอคุณตำรวจ
ปั๊มเลยครับก่อกวนครับ
เอาอันนี้ช่วยเหลือหรือเปล่าครับไม่ใช่ก่อกวนนะ
นั่นแหละครับ
ฮะ มันชนได้เลยเหรอ
ไม่รู้
มันเทรดรถไม่เหรอวะ
ก็เห็นรถอ่ะชน
มันใช่เหรอวะเออมันจริงๆมันชนไม่ได้นี่เหรอ
ก็นั่นแหละ
มันเทรดรถ
จริงๆอ่ะมันชนไม่ได้
เอาเอาเอา
จริงๆเทรดรถในคดีปูนอ่ะชนไม่ได้นะแต่ไม่รู้ว่ากฎประเทศนี้อ่ะมันเป็นยังไงครับ
เออเราไม่รู้เราไม่ได้อ่านแต่มันตามเลยตามน้ำอ่ะ
ตำรวจหัวร้อนแล้วไงตำรวจโดนโดนเราแกล้งไปหลายเทค เฮ้ยสวยสวย
สวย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 ไปเลยจ้า
แอบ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 
วิ่ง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 
เขาเขาซอกตึกเขาซอกตึกสวย สวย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 หลุดหลุด เฮ้ย
ชิวชิวชิว
ตรงไหนดิ
นี่แหละมันมันหาเราไม่เจอหรอกหาเจอแม่งก็พระเจ้าแล้วกูบอกให้
เจอก็พระเจ้าแล้ว
ยังหาเลย
หลุด หลุดสวยดิ
สองร้อยไอคิว
สวยสองร้อยไอคิวอยู่แล้ว
เอ้ยพวกกูแมนฆ่าแบบไม่เลือกหน้ากูยิงกระสุนเขาที่สมองมันดังแบบบ้าบ้าเอ้ยถ้าของกูจะไปเก็บแล้วกูไม่เลือกข้างไม่อยากจะเสียเวลาก็ตอนกูฆ่ากูไม่ได้บ้าเฮ้ยนี่มันเส้นทางของนักโทษที่หัวโล้นผมไม่ได้เบิดแต่ว่าที่โล้นเพราะเรา